กระเบื้องด้านหน้ายังไม่ได้ยาแนวนะครับ แล้วก็กระเบื้องก็ค่อนข้างจะ ไม่พอนะฮะเดี๋ยวต้องไปซื้อเพิ่มสักอีกหนึ่งกล่อง นะครับผม นะ ส่วนข้างในก็เห็นกันอยู่นะครับนี่ข้างในนะฮะ ข้างใน ก็ บล็อกแก้วก็ต้องเพิ่มอีก สูงขึ้นไปอีกก้อนหนึ่งนะ แล้วก็เติมข้างมาอีกก้อนหนึ่งก็จะพอดีเลยนะครับจับเลยนะฮะโอเค เรียบร้อยแล้วนะ ก็เหลือแต่พื้นนะครับพื้นยังไม่ได้ปูนะพื้นปูทีหลังเลย ทีนี้เราก็ดูด้านข้างครับตอนนี้เราก็เริ่มที่จะปูกระเบื้องด้านข้างแล้วนะฮะ เป็นกระเบื้องสีขาว สีขาวเงานะครับ ก็ตอนนี้พายุเข้านะฮะดูครับดูครับดูครับ ดูนะนี่ ดูนะนี่ดูต้นกล้วยนะ เนี่ยดูมา อันนี้ ตอนนี้เราก็ ยังขาดกระเบื้องอยู่นะฮะแล้วก็มาดูข้างในครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ยังไม่ได้ติดไฟนะฮะไฟยังไม่ได้ติดเนาะ ครับผม นี่นะฮะรอบๆ เอาน้ายังอยู่ในนี้ <laughs> ครับ
เห็นแจ็คสักหน่อย
แล้วก็มาทำความสะอาดนะครับอ่างสีฟ้านะครับผม นะ สวยงาม กว้างโอโถง ครับ ก็ ปูผนังไปได้ส่วนหนึ่งนะครับเนี่ย ผนังด้านข้าง โอ้โหสวยงามเลย นี่ชัดยาแนวจบแล้วก็โอ้โห สวยเลยเนี่ย ครับผม ด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้เนาะกระเบื้อง จอกเงาๆนะครับเดี๋ยวยาแนวก็จะสวยงามนะ ครับอันนี้ก็ เป็นการขุดหลุม ทำตอหม้อนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเทคาน วางผัง เป็นพื้นรองรับบ้านล็อกดาวน์นะครับ เป็นบ้านสำเร็จรูปนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูการปูกระเบื้องนิดนึงนะฮะ เพราะว่ากระเบื้องขาดไม่ครบนะครับเดี๋ยวเราก็มาเติมนะ ด้านหน้าก็จะเป็นลายหินอ่อนแบบนี้นะเขายังไม่ได้ ยาแนวนะมันก็ยังไม่เรียบร้อยนะครับแล้วเดี๋ยวจะมีอ่างน้ำตรงนี้นะ เอ้ยไม่ใช่อ่างน้ำดิ โอ้ย อ่างหน้า <laughs> ประมาณนี้อ่ะ นี่นะ โอเค ด้านหน้าแล้วเดี๋ยวด้านข้างก็จะเป็น กระเบื้องลักษณะแบบนี้นะ เป็นกระเบื้องหมดเลยทั้งหลังนะ แล้วเราทาสีเฉพาะหลังคากับ ไม้เชอร่านะไม้ฝาเชอร่านั้นอันนั้นเราก็ทาสี เป็นสีขาวเป็นสีเดียวกับ กระเบื้องนะอ่ะประมาณนี้ครับผม อ่ะตอนนี้เราก็ได้เวลาที่จะ กลับบ้านกันแล้วนะครับ Kuanphana Garden นะวันนี้ รามินหอมประวงนะครับแล้วก็ราเมศก็ วันนี้ก็สิ่งที่ได้ทำก็คือ ล้มเข่งนะครับเราล้มเข่งแล้วก็เอา ต้นไม้ทุกต้นเลยที่อยู่ในเข่งนะครับก่อนหน้านี้นะ เราก็เอาลงดินหมดเลยนะครับ ผมก็จะเหลืออยู่อีกประมาณ2เข่งนะฮะเดี๋ยว ไฟหน้าเราก็จะมา เอาลงดินเหมือนเดิมนะครับตอนนี้เราทยอยเอาลงดินไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เหลืออยู่2เข่งเท่านั้น นะครับผมต้นไม้ก็เจริญงอกงามดีนะครับเพราะว่าช่วงนี้เขาได้ฝนนะฮะได้ฝนพายุยังแรงอยู่นะครับตามที่เห็นเลยเนาะอ่ะโอเคนะครับเราก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับผมสวัสดีครับ
ขวัญพนา คารา โม เดล